เติมน้ำมัน มันหมดพอดีเลยว่ะ
สวัสดีค่ะเติมน้ำมันอะไรคะ
สวัสดีครับ เอา High Premium เก้าสิบเจ็ดครับเอา
เติมเท่าไหร่คะ
สามร้อยกันครับ
สามร้อยนะคะ
โอ้สองร้อยดีกว่า
สองร้อยนะคะ
สองร้อยครับครับ
สวัสดีค่ะลูกค้า
ครับ
ไม่เติมเก้าร้อยหรอคะวันนี้แถมน้ำดื่มฟรีด้วยนะคะ
อะไรนะครับ
ถ้าเติมครบเก้าร้อยค่ะได้รับน้ำดื่มฟรีด้วยค่ะลูกค้า
ครับ อ๋องั้นงั้นเติมสองหมื่นก็ได้
สองหมื่นนะคะ
ครับเติมเติมเติมไปเลยครับพนักงานใหม่เหรอ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
พี่รถพี่นี่ลัมโบ
อ๋อเท่มากเลยค่ะ
ใช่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 แล้วแบบเหมือนแบบก็แบบต้องกินของดีๆอ่ะปกติหนูกินอะไรครับ
อืม หนูเหรอคะหนูชอบดื่มชาแล้วกันค่ะ
อ่ะ ชากินแบบพรีเมียมหรือว่าธรรมดาครับ
พรีเมียมค่ะ
พรีเมียมเหมือนกันเหรอโอ้
อ่า
my god คนต้องกินของดีๆเนาะ
<laughs> ค่ะ
รถก็เช่นกัน
อืม
รถก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เติมเข้าไปในรถ
ค่ะ
แล้วมันก็จะไปแบบเนาะเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะไปแบบทำให้เครื่องยนต์สะอาดด้วย
อ๋อ ค่ะ
หัวฉีดเนี่ยเวลาเติมน้ำมันไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะแบบเป็นเขม่าดำๆแต่ว่าถ้าเติมน้ำมันดีๆอ่ะเก้าสิบเจ็ดนะพี่จะสอนให้เห็นไหม High Premium เก้าสิบเจ็ดเนาะ
อ๋อ
High Premium เก้าสิบเจ็ด
High Premium เก้าสิบเจ็ด
no no
<laughs>
more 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 accent โอเค I I พี่พี่คือพี่จบอังกฤษแล้วก็แบบเป็นเด็กนอกอะไรเงี้ย
ค่ะ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
yeah High Premium เก้าสิบเจ็ด yeah oh
High Premium เก้าสิบเจ็
oh my god oh High Premium เติมเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันเนี่ยเขาเรียกว่าค่าออกเทน
ด ค่ะ
ไอ้เก้าสิบเจ็ดเนี่ยคือค่าออกเทนปั๊มบางจากเนี่ย
ค่ะ
มีน้ำมันเก้าสิบเจ็ดเนี่ยที่เป็นออกเทนสูงสุดในเมืองไทย
โห
คือถ้าเกิดจะเติมน้ำมันดีๆเนี่ยให้แบบเครื่องยนต์ดีๆแล้วก็เครื่องยนต์แรงแถมทำไมรู้ไหมประหยัดน้ำมันด้วยเพราะว่าจริงๆเราเหยียบแค่เดียวมันก็ไปละหมายความว่ามันใช้รอบเครื่องยนต์น้อยกว่าปกติ
อืม
พี่ก็เลยเติมเก้าสิบเจ็ดแต่ก่อนนะพี่ก็เติมเก้าสิบห้าแต่มันเก้าสิบเจ็ดแล้วแบบคือแบบเรารักรถอะแต่แต่วันนี้นั่งไม่ได้เนาะเขาทำงานอยู่เนาะนั่งได้ไหม
ใช่นั่งไม่ได้ค่ะ
พี่เติมตั้งสองหมื่นนะต้องนั่งได้ดิคือพี่ไม่ใช่คนขี้แอคหรอกแต่พี่ก็แบบนึกออกปะก็แบบนั่งอะไรเงี้ยบ้านพี่อะเติมแต่บางจาก
<laughs> อ่า
บางจากเขามีทุกแบบเลย
ค่ะ
มันมีนี่เนี่ยลองดูดิ High Premium เก้าสิบเจ็ดเนาะแล้วก็มี High Premium ดีเซลด้วยรู้จักพี่เหมียวไหมเขาดังใน TikTok อะไฮโซเหมียวอะ
พี่เหมียว อ๋อเฮ้ยเหมือนจะคุ้นๆนะคะ
น้องคิดว่าไฮโซเหมียวเขาเติมดีเซลธรรมดาหรือพรีเมียมดีเซล
โอ้ยน่าจะเป็นพรีเมียมดีเซล
ใช่เขามาในปั๊มเขาบอกเลยเขาบอกว่าเอาแพงสุดเงี้ย
อ๋อ
พี่ว่าถ้าน้องเจอไฮโซเหมียวที่ไหนนะ
ค่ะ
อย่าไปคุยนะขี้โม้ เออไม่รู้ไปติดนิสัยขี้โม้มาจากใครเนาะแล้วมี อี ยี่สิบพี่เคยเอาคนญี่ปุ่นเข้ามา setting รถพี่ปรากฏว่าเขาชอบของบางจากสุด
อ๋อ
อ่าเขาบอกน้ำมันดีสุดเอาเติมนะครับเติมเติม โอ้โหนี่เติมเติมไปแล้วใช่ไหมครับ
เติมเป็นแล้วค่ะ
อ๋อโอเคทำงานได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
วันแรกเลยค่ะวันนี้
วันแรกเลย
ใช่
โชคดีมากเลยครับที่วันแรกน้องดูสีสิมีมุกด้วยเนาะมีเกล็ดด้วยเนาะ
อืม เป็นประกาย
ใช่ใช่เวลาเวลาไปเที่ยวทะเลเนี่ยขับคันนี้ไปนะแล้วก็ขนของไปนะไปเที่ยวเกาะสีชังอ่ะใส่ชุดว่ายน้ำไปเปลี่ยนในทุกวันเลยเกาะสีชังอ่ะยังไม่เต็มอีกเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ยังค่ะ เพราะเติมเต็มถัง
อ๋อ เอาเต็มถัง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเหลือเนี่ยเอาไปเติมคันหลังได้นะ
ได้เหรอคะ
ได้แล้วที่บ้านนี่ขับรถมาป่ะครับหรือยังไงคือเอาไว้แบบเติมที่รถถ้ามันเหลือก็นั่นเลยครับ
อ๋อ ขับรถมาค่ะ อ๋อ
คือคือจริงๆพี่ก็ไม่ใช่คนแบบเปย์อะไรเวลาอยู่กับสาวๆหรอกเพราะว่าพี่ไม่แนะนำให้แบบเจอพวกขี้โม้อะไรเงี้ยไฮโซเหมียวอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
โอ้นี่ธรรมะทแมงมากนะครับเดี๋ยวพี่เอาตังค์มาจ่ายก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ
รายการนะครับโอเค
ขอบคุณค่ะ
เซ็นนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้นี่บัตรบางจากดีมากเลย
ค่ะ
คือจริงๆถ้าเกิดไม่มีบัตรบางจากเนี่ยได้แค่ขวดเดียวเนาะถ้าเก้าร้อยแต่ถ้ามีบัตรเนี่ยได้สองขวดเลยใช่ไหม
ใช่ สองขวดใช่ค่ะ
สองหมื่น
สองหมื่นก็จะได้ยี่สิบสองขวดค่ะ
ยี่สิบสองขวดโอ้โหอันนี้หยิบเลยเนาะหยิบได้ไหมหยิบเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ หยิบได้เลยค่ะ
อย่าไปบอกใครนะไม่ใช่รถกูอะ
ค่ะ อันนี้ห้าขวดนะคะ
ใช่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 ครับใช่ครับใช่ครับโอเคห้าขวดครับน้องครับน้องครับ
ค่ะ
น้องอ่านสิ
น้ำดื่มตราจริงใจค่ะ
รู้ไหมอะไรจริงใจเหมือนพี่เลยพี่เป็นคนจริงใจมากเลยครับ
ค่ะ
จริงใจมากเลยอ่ะขอขอดื่มได้ไหมพอดีคอแห้ง
อ๋อ ดื่มเลยค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้รู้สึกดีมากเลยเหมือนเพียวมัทฉะเลยครับ
ได้ค่ะ ได้หยิบมาให้ครบยี่สิบสองขวด
ไม่เป็นไรให้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนแบบมีน้ำใจแล้วก็จริงใจเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
เออ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอันนี้สาขานวมินทร์เนาะ
ค่ะ
พี่เติมทุกวันในแม่น้ำมันอ่ะ
ได้เลยค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
เหรอครับเมื่อลือเหรอครับ
ก็อยู่ค่ะ
อาทิตย์หน้าเหรอครับ
ก็ยังอยู่ค่ะเติมครบเก้าร้อยก็ได้น้ำสองขวดค่ะ
โอเคครับหวังว่าคงได้เจอนะครับ โอเคอยู่อยู่เนาะอยู่ที่เนาะโอเคพวกทำงานวันแรกนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับโอเคอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับ
อยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ที่ Target Car Center นะซึ่ง มี Brabus Thailand อยู่พาไปดูที่เยอรมันเนาะที่ไปแบบไปกับเจ๊อะแล้วแบบพาไปดูโรงงานอะไรเงี้ยที่นี่คือตัวแทนแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับก็คือ Target Car Center นะไปมีมอไซค์ด้วย มอไซค์ Brabus นะเว้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะ ไม่มีเซลล์ไม่มีอะไรใครต้อนรับเลยวะ
สวัสดีค่ะ Brabus ไทยแลนด์ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ เขาเป็นพนักงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ๋อ G Class ทุกคน นี่มันรุ่นไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นเบนซ์ค่ะ แล้วก็แต่งด้วยชุดแต่งของ Brabus ค่ะ
เหรอ
แต่งรอบคันเลยค่ะ ภายนอกภายใน
อ๋อแล้วอันนี้เป็นชุดแต่งปีไหนครับพอรู้ไหมครับเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวเช็คให้นะคะ
อันนี้เพิ่งมาใหม่ป่ะ
ใช่ค่ะ เพิ่งมาใหม่ค่ะ
อ๋อเพิ่งมาใหม่เหรอ
ทำงานวันนี้วันแรกเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยอย่างนั้นเข้าทางพี่อ่ะบอกคนดูไปแล้วพี่ไปเยอรมันมาแล้ว
อ๋อ
ไปดูโรงงานมาแล้ว
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวสอนเลยได้ไหม
ได้ได้เลยค่ะยินดีเลย
สอนเลยได้ไหมอันนี้คือ G Class นะครับแล้วก็มีชุดแต่งจริงๆมันจะเป็นเบนซ์เนาะ
ค่ะ
ชอบตรงนี้ไหมครับ
อืม ชอบค่ะ
ทำไมถึงชอบมันเท่ไหม
เท่
แล้ว ผู้ชายที่ขับรถรุ่นนี้มันเท่ไหม
โหเท่ค่ะ เท่กว่ารถใช่
หรอ สีเหลืองอะไรเงี้ย
อ่า
คันสูงๆด้วยแต่งเต็มด้วย
อ่า
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออลิสค่ะ
อ๋อชื่ออลิสน้องอลิสนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะนี่เดี๋ยวเราอธิบายให้น้องฟังด้วยเนาะจริงๆผู้หญิงขับก็เท่นะครับรุ่นนี้แล้วก็มีผู้หญิงขับเยอะด้วย
อืม
เชิญนั่งฝั่งนู้น นะพาไปดูคันนี้หน่อยอ๋อนี่มีล้อด้วยมีล้อด้วยอ๋อแสดงว่ายังไม่ได้สอนงานกันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เนี่ยที่ Target เนี่ยเขาเป็นตัวแทนได้ Authorize ของ Brabus คือทั่วโลกก็จะมีตัวแทนเนาะอย่างไต้หวันก็มีพี่ไปงานมาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เมืองไทยอ่ะพี่ก็ไปร่วมงานพอดีไปกับเจ้าของโชว์รูมไปแล้วแต่วันนี้วันนี้เขาอยู่หรือเปล่าหนูเจอยัง
ยังไม่เจอเลยค่ะ
ยังไม่เจอใช่ไหมโอเคเนี่ยลองนั่งดูเนี่ยมันจะแบบสูงสูงหน่อยนะเออ
ยังไม่เคยนั่งเลยค่ะ
ลองนั่งดูเลย
อุ้ยคันใหญ่มาก
นี่ดูนะขนาดตรงนี้ยังมี โลโก้ตัว B เลย Brabus เห็นไหม
อ๋อ ตรงนี
อ่าใช่ใช่พอดีพี่ชื่อเบียร์ครับก็เลยแบบเป็นตัว
้ ค่ะ
B เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ดูแบบดูแจ๋วไหม
เท่ดีค่ะ
น้องรู้ไหมว่าอันนี้คือเลขอะไร
เลขอะไรคะ
นี่แปดร้อยเนาะ
แปดร้อย
อันนี้ฝั่งนี้เขียน Brabus เนาะแปดร้อยเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
มันคือแรงม้าปกติออกจากโรงงานเนี่ยคันนี้มันห้าร้อยแปดสิบแรงม้าแต่พอทำโดย Brabus เนี่ยเขาจะโมเครื่องอะทำให้แรงม้าเป็นแปดร้อยวิ่งเร็วมากอ่าเข้าใจไหมนี่พี่อธิบายให้ฟังนะนี่คือเรียนรู้จากที่ไหนไม่ได้นี่เรียนรู้จากคนที่ใช้จริงแล้วก็คนที่เคยไปโชว์รูมมาเลยนะ
อ๋อไม่
โรงงานที่นู่นเลยนะเดี๋ยวพี่เปิดนี้ให้ดูปึ๊บอ่าแสดงว่าถ้าเกิดน้องขับไปที่ไหนแล้วเห็นเป็น
ค่ะ
Brabus แล้วก็แปะตัวเลขแปดร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยมันเป็นแรงม้า
อ๋อ
อ่าผู้ชายก็ชอบความเร็วไงแล้วเราชอบนั่งรถเร็วไหม
ชอบค่ะ
เหรอโอเคนี่ เห็นไหมนี่
อ๋อ ตัวบี
ตัว B Brabus แล้วแปดร้อยเนี่ย มาเรามาดูคันนี้กันบ้างดีกว่านอกจาก G Class นะครับมีมอไซค์ด้วยนั่งมอไซค์เป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
หรอเดี๋ยวพี่ขี่ให้นั่งไหม แต่ว่าคว่ำไม่รู้นะเพราะพี่ขี่ไม่เป็นนะ
<laughs> งั้นไม่นั่งไม่นั่งนั่งรถดีกว่าค่ะ
ไม่นั่งใช่ไหม พี่ก็ไม่นั่งพี่ก็ขี่ไม่เป็นแต่ว่าอันนี้คือมันมีชุดแต่งเหมือนกัน
อ๋อ
นี่เห็นไหมมี Brabus เห็นไหมอันนี้มันรุ่นอะไรครับพี่ เค ที เอ็ม ไงอ่าใช่แล้วก็มี
อ๋อเค ทีเอ็ม
Brabus เนาะนี่เขาแต่งโดย Brabus ในโรงงานนะครับเราว่าอันไหนคือชุดแต่งบ้างลองเดาดิ
อ๋อ ค่ะ เบาะค่ะ เพราะมีโลโก้
แล้วอะไรอีก
แล้วก็เดาว่าเป็นตัวนี้เพราะมีโลโก้ Brabus
อันนี้เขาเรียกคาร์บอน
คาร์บอน
เห็นไหมลายตารางตารางเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคาร์บอนปกติอยู่ดีๆก็ไม่อยากจะสอนใครหรอกตอนนี้ก็อยากจะสอนเซลล์ใหม่ซะอย่างนั้นน่ะพอดีไม่เอ๊ะเราไม่มีรุ่นพี่สอนเหรอหรือเขาไปพักกินข้าวอยู่
อ๋อ ใช่หนูเพิ่งเข้ามาเองค่ะ
อ๋อเขาไปพักกันเนาะเราก็เลยอยู่คนเดียวโอเคงั้นพี่สอนแล้วนะดีไหม
ใช่ ได้ได้เลยค่ะ
โอเคนี่ก็มีอีกคันนะครับอันนี้เป็นรุ่น จี หกสาม เป็นรุ่นตัว standard คันนั้นแต่งมาจาก จี หกสาม นะแล้วก็อันนี้มีชุดแต่งพวกนี้ นอกจากเบนซ์เขาก็มีปอร์เช่ด้วยเราส่วนตัวเราชอบอันนี้แต่อันนู้นมากกว่า
ชอบวันนี้มากกว่า
ชอบอันนี้มากกว่าทำไมอ่ะ
ใช่ ถ้าสมมติขับเองอันนู้นรู้สึกว่าจะใหญ่เกินไปขับรถไม่เก่ง
อ๋อแล้วถ้าผู้ชายขับอันนั้นอันนี้นี่เท่กว่า
เท่คนละแบบค่ะ
เท่คนละแบบตอบแบบปลอดภัยเนาะ
<laughs> Safe safe ก่อน
นี่นี่มี Brabus เนาะแต่งแล้วก็เขาก็จะมีล้อครับล้อแล้วมีกันชนเห็นไหมดูง่ายๆเลยอันไหนที่มันเป็นลายคาร์บอนเห็นไหมเห็นลายลายเนี่ยเขาเรียกคาร์บอนเนาะอันนี้คือชุดแต่งของ
อ๋อ ค่ะ อืม คาร์บอน
Brabus ซึ่งเขาเด่นเรื่องชุดแต่งคาร์บอนอยู่แล้วนะครับฝั่งนั้นพี่เดินไปดูได้ไหมขอเดินไปดูได้ไหมเออไปดูดูฝั่งนี้อ่ะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปดูฝั่งนี้ดีกว่าใครที่อยากจะสั่งชุดแต่งนะขับปอร์เช่นะขับเบนซ์หมุนได้ด้วยทำไมหมุนได้อ่ะน้องทำอะไรเล่นกลเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เล่นกลได้
ถ้าสั่งให้หยุดก็หยุดได้นะคะ
จริงเหรอไหนลองสั่งดิ
หยุด
ยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดอีก
<laughs> หยุดแล้วค่ะ
อ๋อหยุดแล้วด้วยหยุดแล้วจริงๆด้วยเพิ่งมาใหม่แต่เล่นตลกได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่
อันนี้อะไรครับอันนี้สวิตช์ป่ะอันนี้เป็นรีโมทเมื่อกี้ใช่ไหม
<laughs>
Who you looking at? Like you really got something to say? What you gonna do? Who is you? We don't know your name. Where you coming from? We run the block and we ain't seen your face. Yeah. Brother, what you saying? What you saying? Start praying. Who you looking
ถ้าพี่จะบอกว่าแบบพี่เคยขับโรลส์รอยซ์มาด้วยน้องจะเชื่อไหม
เชื่อ
แต่จริงๆพี่ไม่ชอบคนขี้โม้เนาะบางคนคือแบบไม่รู้เหมือนเคยเห็นใน TikTok มีอยู่คนคนหนึ่งอะที่แบบเดินเข้ามาตรงนี้แล้วก็เดินไปเปิดประตูตรงนู้นคันนั้นแล้วก็บอกว่าตัวเองมีทุกคันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หนูเคยเจอค่ะ
พี่ใส่แว่นเนาะ
ใช่ หนูเคยเจอ
อ๋อเคยเจอเขาเหรอ
ค่ะ เคยเจอ เจอหนูเนี่ยแหละเมื่อเช้า
แล้วแล้วเขาได้ซื้อไหม
เขาไม่ซื้อ เขาตามหารถที่แพงที่สุดอยู่ค่ะ
เอาที่แพงที่สุด
แล้วเขาทำไมเขาไม่ซื้อเขาออกไปไหนเขาหนีไปไหน
เขาเดินชมอยู่แล้วเขาก็ออกไปรับโทรศัพท์แล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ
อันนี้ขี้โม้เนาะเออโรลส์รอยนะครับอันนี้เนี่ยอันนี้ก็จริงๆมันตบได้นะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ
ค่ะ
แล้วมันจะหดไปเลยนะ
อ่า
คือมันห้ามขโมยนะ
โอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะ
แต่ถ้าพี่ทำเสร็จปุ๊บแล้วถ้ามันหักรถคันนี้เป็นของกูทันทีวันนี้
Target Center ของเราอะค่ะ มีรถสปอร์ตแบบเยอะมากๆเลย
อืม
หรือว่าบางทีเป็นรถรุ่นหายากที่ตามศูนย์ไม่มีอะค่ะ
อืม
เราก็มีเราหาให้ได้
อ๋อโอเค นี่มีโรลส์รอยโรลส์รอยเดี๋ยวพี่พาไปดูพี่ไม่ค่อยชอบคนขี้โม้แต่ว่าพี่อ่ะพี่เคยขับคันนี้ละ
ใช่
รู้ไหมเปิดประตูยังไง
รู้แล้วค่ะ เมื่อเช้ามีคนมาบอกว่าเปิดยังไงใช
มีคนบอกเขาด้วยเหรอไหน่ลองเปิดที่เปิดไงมันขยับไง
อ๋อ
อ๋อเปิดเป็นด้วย
ใช่
โอ้ยมันมีไม่กี่คนนะในประเทศไทยที่ขับรุ่นนี้นะเปิดได้เลยเหรอแล้วเขาแต่งตัวยังไงเขาเขา
ใส่เสื้อสีดำเท่ๆเลยค่ะ
อายุอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะแต่เห็นหน้าเขาชัดไหมหรือว่าเขาใส่แว่นใส่อะไรเอาใส่แว่นด้วย
เขาใส่แว่น เหมือนเซเลบเลยค่ะ
เหรอ
ใช่
เป็นไฮโซ
น่าจะไฮโซนะคะ
รู้ยังก็เปิดประตูยังไง
โอ้ย
ทุกรุ่นพี่ขับมาหมดแล้ว
อันนี้น่าจะเอานี่เป็นรุ่นพี่หนูปะ
ใช่ค่ะเพิ่งสอนงานหนูเมื่อเช้าใช่
เหรอ สวัสดีครับอ๋อเพิ่งสอนงานผมขอถามหน่อยครับอันนี้มันยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
คันนี้เป็น Opel Rapide ค่ะ
Open อ๋อ เปิดยังไงครับเนี่ยไอเนี้ย ไอไฮโซเมื่อเช้ามันเปิดไม่เป็นแน่เพราะมันไม่เคยมีนะเปิดยังไงครับ อ๋อเปิดอย่างนี้น่ารักดีเนาะ โอ้ประตูเบาด้วย อันนี้คันเท่าไหร่เนี่ย
คันนี้ราคาน่ารักค่ะ คันนี้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท
อ๋อเข้าใจครับโอ้ไม่แพงนะอย่าให้ไอไฮโซเมื่อเช้าเห็นนะเดี๋ยวมันซื้อเลยนะ มันซื้อแล้วมันไปเก็บตังค์คนอื่นเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงมันกินข้าวเราไม่จ่ายตังค์น้องต้องระวังนะบางทีแบบ มาเนี่ยพี่ไม่อยากจะขี้โม้เลยเพราะพี่ไม่อยากทำตามมันขี้โม้แต่พี่เคยมีตัวรุ่นนี้แล้วรู้ป่ะ
อ๋อ
ใช่ คันนี้มันดีนะแต่ว่ามันค่อนข้างแข็ง
รุ่นอะไรคะ
เอาภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
เอาสองภาษาเลยค่ะ
ถ้าเกิดภาษาไทยก็ จี ที สาม อาร์ เอส ครับถ้าภาษาอังกฤษก็ จี ที ทรี อาร์ เอส ครับ
อ๋อ
ถ้าภาษาเยอรมันก็ จี ที ทรี อาร์ เอส
อ๋อ
เป็นไงชั้นหนึ่งไหม อันนี้ก็รถขายใช่ไหมครับ โอ้หลายรุ่นมากเลยโอ้ Target เมื่อก่อนนี่อยู่อีกที่หนึ่งเพิ่งย้ายโชว์รูมมาเขาบอกว่าโชว์รูมเนี่ยสร้างเป็นร้อยล้านนะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่าว่ามีอะไรพิเศษ key หลักๆจุดขายก็อยู่นี้เดี๋ยวพาไปดูจุดขายคือ เครื่องนี้เหรอ
อันนี้เป็นขุมทรัพย์ของ Target ครับ
อ๋อขุมทรัพย์ก็คือมีกุญแจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้เอาไว้ตรงนี้ทำไมครับเนี่ย
เอ่อลำโพงครับ
อันนี้ลำโพงจริงไหมเนี่ย
ใช่ครับลำโพงเป็นลำโพงบลูทูธ
อุ้ยลำโพงปอร์เช่ด้วยดีไซน์นะระวังนะระวังไฮโซเมื่อเช้าขโมยไปนะ
หนูจะเก็บดีๆเลยค่ะ
ใช่ใช่น้องได้ถ่ายรูปไปไหมเมื่อเช้า
ไม่ถ่ายค่ะ
ไม่จะได้ขึ้นป้ายไว้คนเมื่อเช้าที่เป็นไฮโซใส่แว่นมา จะได้ไม่ให้ให้เข้าโชว์รูมไงเพราะเขาจะมาเดินขี้โม้ไปหมดนะว่าเขาจะขับคันไหนเขามีทุกคันเลยนะ
ที่ใส่เสื้อสีดำติดกระดุมค่ะ
ต้องระวังนะอย่าให้เขาเข้ามานะ
ใช่ใช่ใส่แว่นด้วยค่ะ
ชื่ออะไรมอม้ามอม้าสักอย่างอ่ะ ขอน้ำฟรีด้วย เนี่ยเห็นไหมมาขอน้ำฟรีทุกอย่างไม่ได้ซื้อก็ไม่ซื้อมาถึงขอน้ำไม่ได้เออต้องอย่าให้น้ำฟรีนะน้องครับขอมะนาวโซดาฟรีแก้วนึงครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจัดการให้
ครับผม
Doing my thing in my own little world, cause that's what I'm on. I'm on. Even the so-called friends don't like you, blood, they'll send a man to the shops. Got a man on my back all day, it's mad getting long. Yeah. Bring me down online, that's the sort of thing.
ตรงไปทางด้านนู้นเลยค่ะ
Don't
ครับผม โอ้นี่จะบอกแล้วเป็นลิฟต์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลิฟต์สำหรับรถค่ะ
ใช่
อ๋อแล้วคือยังไงเราจะเข้าไปได้ด้วยเหรอ
สามารถขึ้นมาได้ค่ะ
โอ
โดย้ปกติจะให้แต่รถขึ้นเท่านั้น แต่ว่าวันนี้พิเศษ
เหรอครับ อ๋อพิเศษใช่ไหมครับ
ก็เลยขึ้นลิฟต์รถขึ้นไป
เอาเป็นว่าตอนนี้สะดุดตาคันนี้มากเลยเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะอันนี้คือ
คันนี้เป็น Smart Brabus ค่ะ
Smart Brabus
ใช่ค่ะ Brabus ผลิตเป็นเป็นสี Tiffany Blue
อันนี้ขายไหม
คันนี้ขายค่ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
คันนี้อยู่ที่สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท
สามล้านเก้าแสนน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ เราก็จะมองเห็นด้านนอกเลยค่ะ ขึ้นไปถึงชั้นสิบ
โอเค
แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีรถ
รถแต่ละคันใช่ไหมมีเบนซ์มี
แต่ละคันจอดอยู่ใช่
r35 ก็มีนะโหมีหลายอย่างน้องพี่ขออย่างได้ไหมถ้าไอไฮโซเก๊มาอย่าให้มันขึ้นนะพี่ต้องชนะพี่ไม่ชอบคนขี้โม้เดี๋ยวบอกรูปลักษณะพี่เข้าไปนะถ้ามาอีกน้องจำได้เนาะเออโอเค
ได้ค่ะ จำได้จำได้ค่ะ
จำได้แน่นะโอเค
จำได้ค่ะ
วันนี้มีลัมโบด้วย
ใช่ค่ะ ทางด้านนั้นเลยค่ะ
ครับผม
ข้างบนก็จะเป็นห้องรับรองค่ะ
รับรองว่าเสียตังค์แน่
<laughs> เชิญเลยค่ะ สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนได้ เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้นะคะ
ได้ครับพี่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบโซฟายาวๆเนี่ยมันคุ้นหูคุ้นตามากเลยมันเหมือนอยู่แถวทองหล่อเนอะ ตองเนอะ โหมีน้ำด้วย
เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ
โอเค
ความจริงม่านเปิดได้ด้วยนะคะ อยากให้เปิดม่านให้ด้วยไหมคะ
ไว้เปิดม่านหน่อยดิครับเปิดยังไงครับเนี่ยม่าน
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ครับคือต้องเล่าให้ฟังว่าเราไปดูที่มามาฟังได้ครับมาฟังได้ครับคือที่เนี่ยเป็น Brabus Thailand เนาะแล้วก็ไปที่เยอรมันมาก็ไปกับคุณทอมที่นี่แล้วก็พาไปดูในโรงงานขอบคุณมากครับไปดูมาละแล้วก็ต้องบอกว่าเคยเห็นนั่นไหมเมกะบางนา
ค่ะ
น้องว่าเมกะบางนาใหญ่ปะ
ใหญ่
มันใหญ่กับเมกะบางนา
อันนี้คือโรงงานเหรอ
มันเหมือนเป็นเมืองอะ เหมือนเป็นโรงงานรถแหละคือแบบมันใหญ่มากอะรถที่ผลิตนี่คือทั่วโลกแล้ววันนั้นไปงานเปิดตัวแบบเป็นคอลเลกชันอะทุกวันนี้มันจะมีคอลเลกชันเนาะเช่นแบบเสื้อผ้าอ่ะชาแนลเปิดตัวอะไรเปิดตัวเขาเดินแคทวอล์กกัน Brabus เนี่ยเขาก็มีแคทวอล์กด้วยเดี๋ยวเรา insert ให้คนดูดูเนาะคือมันเป็นมากกว่าแบรนด์ รถอะมันเป็นแฟชั่นมันเป็นเสื้อนี่โทษนะครับนี่ใส่เสื้อ Brabus ป่ะครับ นี่
ใช่ค่ะ
มีเสื้อ Brabus แล้วก็มีแบบพวกทุกอย่างนี่เสื้อหนังด้วยนะเดี๋ยว insert ให้ดูนะจะใส่มาวันนี้แล้วแต่ว่ามันร้อนนะครับก็ไปดูมาเรารู้สึกว่าเราอินมากทีนี้ก็เลยคุยกันว่าจริงๆพี่ขับ Brabus เหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวลงดูข้างล่างรถผม service อยู่เนาะใช่ไหมมาเปลี่ยนยางนะครับก็สั่งนี่เหมือนกันก็เลยอยากจะชวนคนที่ชอบรถเบนซ์ที่มีอะไรปอร์เช่โรลส์รอย Range Rover ด้วย Smart ด้วยบางคนอาจจะคิดว่าปอร์เช่อาจจะต้องไปบางยี่ห้อผมว่ามันอาจจะซ้ำเราก็มาแต่ง Brabus ได้พอดี Brabus เขาเพิ่งทำสำหรับปอร์เช่แต่เบนซ์เนี่ยน่าจะก่อนเราเกิดมันนานมาก ยี่สิบถึงสิบ ปีนานมากนะครับก็ถ้าใครอยากดูรายละเอียดชัดก็ไปดูในคลิปเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะ ก็ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการและระวังของปลอมมีขายเยอะของก๊อปพวกฝากระโปรงอะไรพวกเนี้ย
กระโปรงล้อส่วนใหญ่ล้อจะปลอมเยอะ
ล้อจะปลอมเยอะอย่าคิดว่าดูไม่ออกนะผมเนี่ยดูแว็บเดียวรู้เลยของปลอมเพราะว่างานมันคนละแบบกันบางทีพวกนี้มันทีประเทศแถวๆเนี้ยเขาตีเป็นแบบตีกล่องเลยเนาะน้องเห็นคาร์บอนไหมเมื่อกี้ที่พี่บอกอะ
เห็นค่ะ
ไอ้ที่เป็นลายๆอะบางทีมันบวมบ้างอะไรบ้างซึ่งถ้าเป็นของ Brabus แท้มันจะไม่บวมจะเรียบ ดีเงาทุกอย่างนะอันนี้คืองานคุณภาพซึ่งเดี๋ยวเรา insert ให้ดูหมดเลยว่าที่โรงงานเขาเป็นไงเนียบมากคือไปแล้วเหมือนเหมือนลัทธิอะไรบางอย่างที่แบบอินอะก็ฝากคนดูถ้าใครชอบ Brabus แวะมาเที่ยวนี้แล้วแล้วก็โชว์รูมสวยมากมีกี่ชั้นครับเนี่ย
อันนี้มีสิบชั้นค่ะ
มีสิบชั้น
ใช่ค่ะ
นี่เราเราอยู่ชั้นไหนเนี่ย
นี่ชั้นสิบค่ะ
ชั้นสิบละอ๋อโอเคไปเดินดูอย่าง
ใช่ ชั้นนี้ก็จะเป็นห้องรับรองของลูกค้าที่ส่งให้ความ วี ไอ พีเข้ามาใช่ค่ะ
ครับผม <coughs> อ๋อนี่คือส่งมอบตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ อ๋อเนี่ย ก็ถ้าใครซื้อวันเกิดสามีวันเกิดภรรยาวันเกิดแฟนวันเกิดพ่อวันเกิดก็ทำอีเวนต์ได้จากตรงนี้ได้เนาะ เคยมีส่งบ้างยังครับ
ยังค่ะ
ยังไม่เคยจัดเลยเนาะอันนี้รีบมาจัดเลยนะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมซื้อคันนี้
ก็สามารถจัดตอนในนี้ได้เลย
ก็จัดได้เลยได้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแต่ ถ้ามีไฮโซเก๋มา อย่าให้เขาซื้อนะนี่ถ้าถ้าถ้าได้ยินนี่เขาเอาเลยนะ
ทำไมอะคะ ซื้อเลยเหรอคะ
ซื้อเลยแต่มันไม่จ่ายมันจะบอกว่าให้ไปเก็บตังค์กับอีกคนนึงแล้วคนอะไรไม่รู้เรียกตัวเองว่าไฮโซคือคนปกติเขาไม่เรียกตัวเองว่าไฮโซป่ะ ใช่ไหม่เออบางทีแบบเรียกตัวเองว่าไฮโซแล้วเธออย่าไปอย่าไปอยู่ใกล้มากนะเดี๋ยวติดโรคคีแอคอะนึกออกไหมเออ
ใช อ๋อ
Who you looking at? Like you really got something to say? What you gonna do? Who is you? We don't know your name. Where you coming from? We run the
ไปทางไหนครับ service อันนี้รถพี่ครับ
อ๋อ
เท่ไหมครับ
เท่ค่ะอ๋อเป็น Brabus เหมือนกัน
ใช่ใช่ Brabus ครับ Brabus เป็นพ่อของข้างหน้าอีกทีหนึ่งครับคันมันใหญ่ครับมันดูแต่แอคอะไรละอ๋อได้เปิดให้ดูดิเปิดให้ดูพอดีน้องเขาเพิ่งมาใหม่มันเปิดให้ดูนี่เปิด
อ๋อ
สมมุติว่าผู้หญิงตัวตัวเล็กใช่ไหมไม่ถึงใช่ไหมปีนขึ้นไปได้อย่างงี้ปีนขึ้นไปได้อ่า
อ๋อ
เห็นไหมนี่ข้างในสีสวยไหมสีสวยไหม
สวยค่ะ
นั่นแหละครับก็ฝาก Target Car Center นะครับใครที่อยากได้รถนะแล้วก็จริงๆมีศูนย์ service ด้วยนะแต่พอดีรถลูกค้าอยู่เยอะเราก็ไม่กล้าจะถ่ายเนาะแล้วก็มีรถหลายรุ่นเลยมีลัมโบนี่อ๋อนี่มี service ลัมโบได้มีเฟอร์ได้ มีเทสลาด้วย
ใช่ค่ะ
มี Aston Martin มีทุกอย่างมีทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็น Brabus Thailand นะครับก็ฝากด้วยใครที่อยากจะเอารถมาแต่งมียี่ห้ออะไรบ้างนะขอทวนหน่อยมีเบนซ์นะเมื่อกี้เนาะ
มีเบนซ์
ใช่ค่ะ
โรลส์รอย
รอยพอชค่ะ
พอช
แล้วก็มี Range Rover แล้วก็มี Smart
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดต่อมาให้นะเผื่อเผื่อติดต่อก็แวะเข้ามาที่นี่ได้นะครับมาดูเดินเล่นก็ได้ใช่ไหมมาดูกล่องก็ได้นะแต่ก็อย่ามาแล้วอย่ามากวนเขาเหมือนไฮโซเกย์เมื่อเช้าเนาะ เหมือนแบบจะเอาทุกคันเอาคันที่แพงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกฝาก Target Car Center ครับ Brabus Thailand ครับบ๊ายบาย อย่าระวังอย่าให้ไฮโซเข้ามานะไฮโซเกย์นะเข้าใจไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Target Car Center ยินดีต้อนรับค่ะดูเป็นรุ่นไหนอยู่ไหมคะ
เอาที่แพงที่สุด
แพงที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ลองดูเป็นรุ่นนี้ไหมคะ หรือว่าทางด้านนู้นก็สวยนะคะ ทางด้านหลังนี้ก็สวยนะคะ
นู่นนี่ที่บ้านก็มีนะเปิดประตูให้หน่อย
อ๋อสักครู่หนึ่งนะคะ
รู้ยังก็เปิดประตูอย่างไง
โอ้ย
ทุกรุ่นพี่ขับมาหมดแล้ว อันนี้ก็ขับมาแล้วอันนี้สวยนะแต่ว่าแข็งไปหน่อยเคยนั่งยัง
ยังไม่เคยเลยค่ะ
แฟนพี่ก็นั่งทุกคนละ คันนี้ที่บ้านก็มีแล้วลัมโบ อันนี้รูปอะไรน้อง
กระทิงค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ควายอ่ะ
อุ้ย
สวยนะคันนี้ ครับผม
ไอ้เหมียวอยู่ไหนวะเนี่ย รอนานเนี่ย รถอยู่ไหนขับมารับได้แล้ว
ครับผมครับผม
ไปถึงพักก่อนเร็วเร็วเร็วเออช้า
เอาพี่คะ ไม่ซื้อแล้วเหรอคะ
Doing my thing in my own little world, cause that's what I'm on. I'm on. Even the so-called friends don't like you, blood, they'll send a man to the shops. Got a man on my back all day, it's mad getting long. Yeah. Bring me down online, it's the sort of thing that will send a man to the top. Yeah, it's blessed, doing promo for me, yes. Got an album coming out, and it's gonna cause some stress. It's intense, man is sitting in a field, in a tent, making love.